เฮ็ดอยู่นี่
มาเทอยู่พี่
ผู้ดี ผู้ดีแล้วให้บ่เก้าเอาดินเขาแปลงมันเพียงคาน
ผักไปเด้ใส่บล็อกแก้วล่ะพูประกันบ่ เพราะว่า
ดินครับมันควรมันเกิด
เพราะว่ามันมีแต่ครัวขี่จะรักจะเดือนเนาะ
เลย
เพราะว่าเฮาเอาไว้แต่ดนแหละ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนมานี่ก็มาพ่อน้องไอเดียแก้แม่บุญอีกแล้ว
โดยกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านน้องไอเดียอู้
ป้าโทแม่บุญ
อีหยังอีหล่ะน่ะ
อันนะ
โอ้ขี่จะเดือนตกใจเบิดก็มาพ้อกันตอนนี้นะพุ่นแหละ
หนาวหนาวลูก
โอ้ทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดไปสั่งบ่เซลๆอยู่ทางไอ้แก้วเพิ่นก็ได้จังไดเนาะเพิ่นสิก่อให้แล้วเลยบ่หรือว่าจังใดสิไปถามเบิ่งเพิ่นซะก่อนได้ยินเพิ่นเว้าแว่วๆว่าสิไปทางบ้านน้องยืนบ่ซั่นอีหล่ะ
ไก่บูในเงี้ย
เพิ่นเอ้ยยืนบ่พอไกลเติบอยู่ เดี๋ยวแม่บุญสิไปถามทางสร้างเพิ่นซะก่อนว่าเพิ่นสิไปบ้านน้องเยินมื้อใดหรือว่าตอนใดแล้วก็สิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าให้ซื้อซื้อเล็กเนาะเฮาก็ซื้อมาแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิก่อฮอดขั้นใดพุป้าไวบ่เฮือนเจ้า
ไว้
ไวบ่งามบ่
งาม
คันคันเฮือนบัดเฮือนเจ้าแล้วเจ้าร้องเพลงให้แม่บุญฟังเด้อ
โดย
ซ้อมไว้เลยลูกเด้อ
โดย
อืมเบิ่งนี่คอเจ้าอาบน้ำเจ้าหูขี้ไคอยู่บ่อีหล่ะ
ยังบ่
เจ้าอาบน้ำเนี่ยเจ้าต้องถูสิเด้ออีหล่ะเด้อถูขี้ไค
ลิ้น น้ำซื่อ
บ่ให้ลิ้นเจ้าต้องถูแล้วก็สุสบู่ออกมาแล้วก็เซ็ตตัวแห้งแล้วก็ทาแป้งใส่คอใส่หน้าแล้วก็หวีผม หัวนี่ต้องซะเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
พุ่นละเดี๋ยวแม่บุญสิไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนเด้อล่ะเด้อกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะ
ยังบ่ได้กิน
ใหญ่แล้วผู้ป้าเพียงคอแม่บุญได้เด้นี่
ยังบ่ได้เหยียบไม้ก็เพียงเว้ย
ฟังดูแม่บุญสิถามถ้าว่ามื้อใดเฮ็ดเฮือนเจ้าแล้วนี่เจ้าสิจื้อแม่บุญได้อยู่บ่
จีได้
แม่นบ่บ่ถึกพ่อแม่บุญอยู่กลางทางบ่บ่เอิ้นสิแม่บุญพอแห้งแล้ว
ตะกี้ไปหางุ้มกับปูกับแม่น้องพลอยเห็นจื้อเขาแม่บุญพู
เอ้างุ้มกระปูอยู่ไสน่ะ
อยู่หน้า
เจ้าเดียวเห็นแม่บุญบ่
โดย
แม่บุญอยู่ไสไปไปไปพ่อแม่บุญอยู่ไสแม่บุญมาแต่ไสน่ะ
แม่บุญกำลังมาคือน้องไอเดีย
ขี่รถมานำทางบ่
โดย
เจ้าน่ะอยู่นอง
โดย
หากแม่บุญบ่ได้เห็นเจ้าใดโอ้
แม่น้องไอเดียเห็นแม่บุญ
บ่อืมไปงมกระปูคือบ่เอิ้นสิแม่บุญซะอืมเพิ่นเห็นแม่บุญมาเพิ่นน่ะเพิ่นไปอันไปจกกระปูได้อยู่บ่กระปู
ได้อยู่เต็มกระตา
เต็มกระตาโอ้เอาไปเฮ็ดหยังหลายแท้
เอาไปกิน
แพงนะแพงแม่บุญอยู่บ่เจ้า
แพง
แม่นบ่
แม่นบ่ได้ว่าตัว
ตัว ตัวให้เฮ็ดเฮือนให้ชื่อบ่จัก
บ่ได้ให้เฮ็ดเฮือนแพงอหล
<laughs> แพงอีหีลีมาซะอ่ะอืมอืมอืมมาเบื้องนี้อืมแพงกันแพงพี่น้องเอ้ยสะบุญบ่มีลูกสาวก็เลยแพงเด็กน้อย <laughs> เมื่อบ่เมื่อเล่นเฮือนแม่บุญบัดเฮือนแล้วนี่เมื่อบ่เมื่อแล้วก็มาส่งเมื่อเล่นซื่อๆได้
ค่ำบ่มื้อส่งนะ
มาส่งนะก็บ่ค่ำแล้วฉันก็นอนนำจักคืนหนึ่ง <laughs> โดยปะพุ่นแหละเข้าไปเบิ่งทางเฮือนเพิ่นซะก่อนบัดนี้หยังโอ้โอ้ยอย่าเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดได้อเดี๋ยวแม่บุญไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนว้าเจ้าอืมโอ้บ่าวเก้าเพิ่นใส่ขี้ดินจนเต็มเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะสบายดีเด้อบ่าวเก้า ไอ้แก้ว
โดยสบายดี
โดยครับน้องไซละ
โดยสบายดี
บ่าวเก้าเพิ่นคนดินอืมโอ้ดามเพิ่นตวดตวดตวดมาเบิ่งด้านในก่อนเออ
ขายมันมัดเสา ตัดมา ดึงออกถิ่มรถบริษัทก็ยากคือเก่าเนาะบ่ถึง
อ๋อบ่อนมันสิเทคาน
บ่ก่อเลย
ก่อเลยบ่อ้าย
โดยก่อใส่เหล็กเอา
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเราเทแล้วเด้เนาะ
โดย
อืมโอ้เราตั้งบล็อกงามเนาะ
โดย
อืม
ตัวนี้ก็สิใส่สามก้อน
โอ้
สามก้อนสามก้อนหมดบันดาลนี่มัน
ใส่โลด ไอ้ใส่ลายเนี่ยแต่บอนโซ่บ่
โดย
<laughs> ประหยัดบ่อ้าย
แต่ตัวนี้ โดยประหยัดช่วยกัน
แจ้งกว้างได้เข้ามาในเนาะ
โดย
เอองามแล้วมันสิก่อแล้วเลยแล้วก่อแล้วเลยบ่หรือว่าสิงดไปทางอื่นบ่บัดนี้
ก่อมันนี่ก็เบิ่งบ่แลกก็จักหน่อย
อืม
มื้อมื้อก็ได้ย้ายไปทางเรือนน้องเงินเพราะว่า
โอ
ย้านเพิ่นจะขึ้นจังหยังหั้นนะ
้ อ๋อๆไปไปย้ายแล้วไปเฮ็ดต่อต่อหยังอ้ายบัดนี้
ย้านเพิ่น โดย ต่อกระเถิบลงทางหน้าหน่อยหนึ่ง
โอ้ทางหน้าหรือทางข้างอ้าย
ทางข้าง
อ๋อ
ทางข้าง
อืมๆไปพุ่นกะจักมื้อ
ก็มื้อวันจันทร์ก็ได้กลับละ
อ๋อเพราะว่าต่อกระเทิบออกซื่อๆบ่
วันจันทร์คาน โดย
บ่ได้ก่อบ่ได้หยังบ่
บ่บ่ก็
อ๋อ
เลยเทพื้นมันหน้าวันวันคาน้จะได้เข้ามาเฮ็ดอยู่นี่
โอ อืมๆมาเทอยู่พี่
ผู้ดีผู้ดีเลยให้บ่กล้าเอาดินเข้าแปลงมันเพียงคาน
อ๋อแล้วก็เทพื้นทั้งพี่
โดย
เฮ็ดต่อกัน
เทครับเทพื้นน่าจะเทพร้อมๆกันเลย
อืมโอ้เพิ่นตั้งไว้ได้มื้อเช้านี้เรามาได้เพิ่นก็ตั้งได้สองก้อน อืม น้องดาวสิก่อพี่บัดนี้
โดย
สิสิพอเวลากินข้าวเที่ยงแล้วบ่อ้าย
ยังเจ้าได้ก่อน
อืมคันกินแล้วสิไปกินอยู่พุ่นบ่หรือสิมากินอยู่พี่
โดยไปกินกินหมดแหละมันอันนั้น
อ๋อ แม่แม่น้องเข็มเพิ่นเฮ็ดกินแล้วแล้วเพิ่นโทรมาหาอยู่ว่า
โดย โดย
สร้างเพิ่นสิมากินข้าวพี่บ่เพิ่นว่า เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งด้านนอกก่อนได้เด้อ
โดยโดย
บ่อยากรบกวนปานใดคันกินอยู่พุ่นก็ จักบัดฮอดเวลาก็พากันไปกินเนาะ
โดย โดย
โดย เบิ่งสิพา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้กินแล้วบ่มัน
โดยแม่นเราเอาไก่ไปให้เพิ่นเด้
โดยเพิ่นเก่งเนาะ
โดยเพิ่นแกงมาให้สร้างซดน้ำก่อนเพิ่นกันปานนั้น
ดีแล้วเพิ่นได้สดน้ำสดใน
<laughs> โดยเดี๋ยวเราออกมาทางนอกกันได้
โดยโดย
เออฮะบ่รบกวนอ้ายเพิ่น และมา
ไป
เรา
เรียกประมาณ
หึ
พอไปเฮือนประมาณไปไล่พามาเหี้ยให้เพิ่นก่อน บ่มันผู้เข่ง ขากุดน่ะ
โอ้ไปไปเฮ็ดหยังอะนะ
มันไปไล่พามาเหี้ยให้เพิ่นซื่อดอก
โอ
เอฟ ซี เพิ่นนั้น้ให้ไปไล่ให้
โอ้แล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดเรือนเพิ่นนำอีก
น่าจะไปต่อต่อให้อยู่
โอ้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 โดยโดย
หัวคันไดหัวคันไดแน่
อืมเฮ็ดหัวคันไดให้เพิ่น
โดย
โอ้
เพิ่นให้ไปไล่พาเหี้ยให้
เบิดปูนเบิดปูนอันนี้บ่สิกินข้าว
ก็อิงตามน้องๆนั่นแหละ
อินตามน้องๆน้องหล่าหิวข้าวแล้วบ่
โดยกับเบิดปูนนี่พุ่นแหละ
เออให้เบิดปูนก่อนน้องบ่าวเก้าเด้หิวอยู่บ่
ยังยัง
<laughs> เจ้ายังแต่ปากท้องหิวแล้วก็จัก
ยังอยู่
เออ เก้าเพิ่นอยู่อันก้อนบล็อกอยู่อืมเดี๋ยวเลาะเบิ่งด้านนอกก่อนบัดนี้ ออกมาไกลๆเบิ่งกัน เอ๊ะเป็นยังไง อืม คักแต่เด้ใส่บล็อกแก้วล่ะพู้ ทางปากกาเพิ่น งามแล้วพี่
น้องไอเดียก็อย่าตีมันสิลูก
โอ้พี่ด้านนี้เพิ่นก็ สิใส่สามก้อนว่าซั่น โอ้ โอ้เพิ่นตั้งงามเที่ยงคัก ตัวนั้นก็สิใส่สามไอ้แก้วว่าแต่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วได้เฮ็ดแต่มื้อนี้ มื้ออื่นนี่สิไปทางพุ่นว่าซั่นทางบ้านน้องเยิน อืม งามเด้บัดนี้ นี่ทางบ่าวเก้าก็ขูดกอดกอดอยู่ อืม
ขุดดินออกซะบนยันบ่จับ
โอ้แม่นบ่
เพราะว่าป้าใส่ดินครับมันควรมันเกิด
เพราะว่า เพราะว่ามันมีแต่ครัวขี้จะรักเดือนเนาะ
ปะโดน เลย
เพราะว่าเฮาเอาไว้แต่ดนแหละ อืม อืม โอ้ยคนเต็มแล้วตัวนี้ อ่าจักรถบ่เก้าเต็มอันนี้
สองรถ
เออเพิ่นสองรถพอดีเป๊ะเลยบัดนี้อืม
โดยโดย เดี๋ยวตอนแรกก็แล้วก็ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็
อืมๆโดย
ต่อทางตอนนั้นได้บัดนี้
ไปคนดินนี่ถ่ายคลิปอยู่บ่เจ้าก็ได้
ถ่ายอยู่
บ่ว่าว่าบ่ได้ถ่ายนะโอ้ <laughs> ทางน้องดาวเพิ่น ขึ้นห้างเลยได้ อ่า อากาศร้อน
แต่แต่เช้าเลยมื้อนี้โอ้
โอ้ซอออกคักอีหลีว่าก็ บ่ซอมันบ่จับบ่
แม่น
อืม บ่แม่นตัวก้อนน้อยเห็นบ่พ่อกับ
ๆบ่แม่นนะก่อนก่อนใหญ่
เบิดแล้วบ่ก้อนน้อย
เบิดแล้ว
อืม
ก็มีอยู่บางส่วนเดี๋ยวนี้
อืมๆ
คือว่าสิ
ที่ที่เหลือเฮ็ดห้องน้ำมันแม่นบ่
แม่นๆแต่ก็เหลือบ่หลายแต่บ่เป็นหยังให้เทิงแล้วใส่ได้เลยสะบุญ
อืม อืมใช้ได้สิเป็นหยัง คนละโรงงานบ่
แม่นล่ะ
อ๋อ
บ่หนึ่งโรงงานอันสร้างจ๋า
อืมสร้างจานี่ก้อนใหญ่เนาะ
โดย
สร้างหยังก้อนน้อยน่ะ
ก่อนใหญ่
ที่ว่าเฮาโอ้ที่ว่าเฮาสร้างเสาเนาะว่าเตียงสร้างเสานะ
สร้างจัน โดย
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางน้องดาวกัน โอ้ ยังจะกลับ ยังสามกลับอืม บ่พักกินข้าวบ่ <laughs> ไปกินอยู่เพิ่นแหละบ้านน้องเข็ม เพิ่นเฮ็ดกินถ่าเพิ่นว่า อืม อืม ค่อยๆเก็บ ทางสร้างเพิ่นก็ได้อยากกินข้าวก็ให้ปูนเบิดก่อนว่าซั่น ย้านปูนแข็งเพิ่นว่า ทางน้องดาวก็ได้ เออมีแต่คนฝีมือดี เผื่อมีลูกมีเมียนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แล้วน้องดาวมีฝีมือแหละ <laughs> เออเออ ได้แล้ว เดี๋ยวปูนเบิดก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำอยู่ทางแม่น้องเข็มเพิ่นแกงไก่ท่าอ่ะอีหล่าคำแพงขึ้นมาลูกอืมโอเคงามบ่เฮือนจ้านี่ลูก
งาม
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หาเงินแม่บุญเสียงอยู่นี่
น่าได้ยินเสียงแม่บุญอยู่นี่เออเสียงแม่บุญดีบ่
โดย ดี
<laughs> ว่ามันนี่ลูกสาวข่อยคือคืองามแท้มันนี่เบิ่ง เอออีหล่าต้องมัดผมไปนี่เด้อลูกเด้อมันจะงามเด้อ
โดย
อืมบ่บัดยามกลางคืนนี่ก็แจ้งเด้อนี่ บัดใต้ไฟนี่หุ่งเด้เห็นบ่ นี่เฮือนงามแล้ว ยามลูกหลานจะได้ขี้ดินสิโยดใส่ตาเจ้า
บ่แม่นขี้ดิน
อืม ขี้ปูนลูกขี้ปูนขี้ปูนไอ้ดาวสิโยดใส่ตาเจ้าบ่ให้อยู่ใกล้จะได้ก่อน
ขี้ดิน
<laughs> ขี้ดินกับปูนนี่อันเดียวกันหั้นแหล้ว เออ เห็นบ่เพิ่นใส่ข้างนั้นก็เพิ่นใส่ให้แล้ว เพิ่นใส่สามก้อนข้างนั้นก็ได้ อ้ายเพิ่นใส่ให้ อืมเอ้ากินหยังคืออิ่มลูก หืม
จักดิ
อืม บ่แม่นกินน้ำลายบ่
บ่
หืม
กินข้าวปุ้น
อุ้ยก็แต่เช้านี่กินข้าวปุ้นฮะ อืมคือหน้าขาวงามแท้มื้อนี้เบิ่งๆยืนอยู่ดีๆเด้อแหม
บ่ฮู
ลูกสาวข่อยลูก้สาวข่อยงามๆมื้อนี้ อืม อีหล่าอย่าแข่งเด้
บ่ได้ทาแป้งนะบ่ได้ทาแป้งนะ
หืม คืองามแท้ซะ
บ่ฮู้
อืมเกิดมางามบ่ อืมบัดใหญ่เป็นสาวแฮ่งสิงามเด้นี่
มันเป็นหยังวะ
อืม
เป็นข้างลุ่ม
อีหล่าอย่าไปใกล้พุ่นลูกออกมาลูกล่ะ
ไม่เลยวะ
หืม
ไอ้มุนนิบตัวใดนี่
อ้าวนี่อีหล่าอย่าเว้าว่าเลยลูกเด้อไม่เว้าเด้อลูกเด้อ ยับลงมาลูก
หาโทรศัพท์ก่อน
ย่านก้อนดิน โทรศัพท์ไผ ไป
นี่โทรศัพท์มันเป็นแบบนี้เลยไหมบุญ
ไส
กล้องสัมภาษณ์ประตูเห็ดแบบนี้แหละ
ว้าโทรศัพท์บ่นะ บ่อืมมันฮ้อนลูกล่ะ
แต่ก็มี แต่ก็มีโทรศัพท์ตั้งเห็ดแบบนี้
เจ้าอย่าอันนั้น โอ้ ฮะ
แต่ก็มีโทรศัพท์ตั้งเห็ดแบบนี้
โอ้
อารมณ์
บล็อกแล้วบ่ก้าวเอ้ยมีแต่เอาบล็อกเข้ามาในไปแล้ว
โดย
ทางอันเพิ่นตั้งบล็อกแก้วอีหล่ะมาพี่ลูก อืมทางบล็อกเก้าเพิ่น อืมระวังตกเด้อลูก
ที่แม่บุญก็เกาะแม่บุญ
ฮะ
อยู่นะฮะแต่ก็ต้องเกาะแม่บุญแม่บุญป้าแล้วเนี่ย
เว้ย
เกือบมันตก
แม่นบ่ เป็นเหือแม่บุญกอดกอดแล้วป้าเกือบตกพุ่นว่ะ
แม่บุญย่างมาจากหน้าเลย
เออเจ้าบ่ครึ่งเนาะ ตกเด้อนี่หลงบวมลงนี่แข้งหักเด้นี่ล่ะ
ว้าวก้อนบอก
อืมอย่าอย่าไปเฮ็ดเด้อลูกอย่าอย่าไปเฮ็ดขึ้นมาขึ้นมา
หาเก็บตะกี้เก็บแล้วก็ปูเก็บน้องลุย
อืม ฟังเด้อแม่บุญสิเว้าตอนแลงแดดอ่อนๆอีหล่าหาเอากระสอบเก็บขวดใส่เด้อลูกเด้อ เก็บกระปูเก็บไว้เด้อซื้อแพงซ้ำเก็บใส่กระปุกไว้ อืม
โดยนะแม่บุญบอกก็ได้
<laughs>
อ่า
อืม
หมอนี่เฮ็ดเงียบเลย
มื้อแลงน่ะหากระสอบแล้วก็เก็บขวดใส่ไว้ อืมจักมันสิได้จักกระสอบเพื่อแล้วบ่ก้าว <laughs> ข่อยว่าสิบ่ให้กินเอ็มร้อยแล้วว่า เอฟ ซี ว่าบ่อยากให้กินเอ็มร้อยเด้อว่าซั่นมันบีบว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
คันกินก็กินอันสปอนเซอร์เอาเพิ่นว่า
โดยโดย แม่นแล้วแบบทันใจพืดๆยามแดดๆจังซี่นะแม่
แบบว่ามันมันแบบเอ็มร้อยผู้ลางคนบ่ถูกธาตุก็มันบีบเด้
โดย
เห็นบ่ไอ้แก้วน่ะเลากินแต่เลาเลาแน่นหน้าเอิกแล้วเลาบ่กินเด้อบัดนี้ ถ้าว่าผู้ใดแพ้สุขภาพนี่มันสิเป็นอืม มีแต่ไข่แน่อันเฮาสปอนเซอร์มันเป็นเกลือแร่เนาะเฮากินมันก็
แม่นแม่น
นั่นเด้ สิเบิดแล้วบ่ปูน
ใกล้ละ
เบิดปูนนะนี่เพิ่นว่าสิกินข้าว
โดย
ผู้แลไปกินน้ำกันหมู่บ้านน้องเข็มหมู่ได้พอเก้า
โดยโดยครับผม
อืมอ่ะตามสบาย ฮ่า เฮาก็รอบๆพี่น้องเอ้ย เก้าเพิ่นก็บริหารดีดี เด้
ขายจนเบิดเลยปูนบาทนี้ครับบุญนะ
ขายเบิดบ่
ขายเบิดขายที่น้ำที่ท่าเลย
อืม เบิดบ่ยังจักสอบบ่เก้า อืมขอยบ่ได้นับเลยว่านนี้ยังสิบสี่ กวดเบิ่งให้ข่อยแหน่บ่เก้า
ประมาณเรือสิบสามนี่แหละ
แม่นบ่เบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องให้บ่เก้าเปิดเบิ่งปูนให้ก่อน ว่าเหลือเท่าใด ทางไอ้แก้วเพิ่นว่าพออยู่เทพื้นเพิ่นว่า อืม ค่อยสิ มาเบิ่งเด้อบัดน้ำยังไง
อยู่นี่เนาะนะ
เออเล็กตะปูบ่เก้า เก็บ
เก็บก่อน
เก็บได้ซื้อโลหนึ่งสามสิบพุ่นได้บ่เก้าเอ้ย
เออแพงเบิดเมียงก็ได้
แม่นหยังกะแพงไปซื้อหยังกะจนตื่น อืมอีล่ะ อยู่ใกล้เด้อลูกยันว่าก้อนดินเพิ่นตกใส่หัวเด้อลูก
โดย
อืม น้ำก้อนบ่มีบ่อันนี้ น้ำก้อนเบิด บ่โอ
แม่นแล้วมันก่อนเปิด
้ โอ้ก็บ่ได้บอกข่อยเนาะอันนี้สิได้ซื้อมา
หลายดี
หึ
หลายดี
ไหนบ่เก็บเอาลูกเก็บใส่กระทุงกระทังไว้ โอ้งามอีหลีติดแก้วเลย
เบิ่งเราก็เอาเก็บใส่กระปุกก็
อืมโดย
ลุกไปแล้ว
โอ้ทางพี่ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยทางพี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็จับกล้องให้สาวบุญก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายเพิ่น อ่า สวยงามคักพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มแล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ใส่บล็อกแก้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เริ่มคักแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ้ายเพิ่นใส่ติดก็งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มพักเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็สิได้หากินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง
ซับไผ่
น้องไอเดียเพิ่นมาหยังนี่
มาลิน
มาลิ้น อ๋อ
ก็ชักแม่บุญบอก
แม่นแล้ว ช่องของแม่บุญแล้วนี่นะ
เออก็เรียกว่าส่งกูเอาเก้าสิหรอก
บ่แม่นแล้วช่องของบ่าวก้าบ่มีไม้กันสั่นดอก <laughs> ทางพี่ก่อนสารแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกน่ะจะแล้วพี่น้องเนาะ อ่า ตอนแรกนี่นะโอเคได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แดดก็แห้งเปรี้ยงเปรี้ยงมากพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ขออนุญาตจับกล้องให้สาวบุญก่อนเด้อพี่น้องเนาะ พอได้เบิ่งได้ชมกันว่าเฮ็ดเวียก ถึงขั้นตอนใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ตอนแรกน่ะสิน้องรักสายละเพิ่นก็สิก่อทางพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เบาเก้าขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อ
โอเคพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทาง ทีมงานสร้างเพิ่นก็ลงมาแล้วสิไปได้เวลาไปกินข้าวกินน้ำเลยแหละพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวให้ทั้งสร้างเพิ่นไปกินอยู่ทางบ้านน้องเข็มสำหรับคลิปนี้ก็สิขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้รักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านที่ว่าฝากเงินมาซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านของน้องไอเดีย ก็ให้ผู้ใหญ่ทุกๆคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี